พ่อลูกเด่นของพ่อชีวิตพ่อยังอยู่พ่อจะต้องให้เธอเรียนต้องเธอได้ศึกษาแต่ทรัพย์สมบัติที่มันมีอยู่และคงจะเป็นของมีค่า มึงไปก็ได้โลกไอ้หวาดหน้าแต่ทำให้พ่อลาปลาไปพ่อกลัวลูกนิ้วในจั่วใต้ยานิ้วนั้นลูก เลี้ยงดูลูกให้ดีนะน้องนะค่ะพี่วาดขาแต่น้องหวั่นใจเหลือเกินค่ะไม่เป็นไร พี่ถือว่าตั้งอยู่ในธรรมะ ใครติดตามไปกับผมก็ไปไม่สู้อยู่นี่ ผมไปด้วยพ่อไม่ต้องลูกลูกรักไปอยู่กับแม่ลบหมายเดินเอออย่างเงียบแรง เอียดกับลือหลงเอาเจ้าเอียดก็โปเราตายไม่ทันกัน มึงไอ้เด่นมึงเล่าหนูยางไหวอามลูกเออนะไอ้ตัวเอาหนอกลงลุงกันหน้าบันเปลือจมูกแหลมดือยาวหัวนี่ตัวนิดเดียวเนี่ย มีหนวดอยากแหมมปลามึกกูรู้แล้วอืม คอยเรียนลูกนะไม่เทตำพลือแต่ตั้งใจไว้น้องจะบ้าเพลยแหละตั้งใจไว้แล้วนะเราผมจะไม่ให้วัฒนามันต่ำจัวเพราะว่าตามเจ้าหน้าที่พูดนั้นเศร้าว่ามันเป็นเรื่องน่าฟังให้วัฒนานี่จะต้องเป็นลูกผู้มีบุญกูก็นึกปนนั่นเลยลูกก่อนนี่ปอบมันกูควันว่าวันเล่นใช่เล่นเลยลูก แต่ว่าเราก็ควันออกไว้ขึ้นเล่นกันไม่รู้ว่ามันปันปลือลุงแท่งครับขอตังบาทที่ออกไปลูกไม่บาทเดียวไอ้ตายว่าห้าเหลือ งานนี้กาลูกน้อยปลายใจ ตอดลูกน้อยปล่อยเท้าตั้งมาน้ำตา ไหล ตอนนี้เมียใจหาย ออกกองให้เทวดาคุ้มกัน พี่ว่าอันตรายก็มีใจปลอดภัย ตอนนี้อยากพูดไป ยังไม่แน่ว่าอารมณ์ของวาสนาจะยับยั้งได้แค่ไหน กิเลสมันเริ่มที่จะก่อตัวขึ้นในจิตใจความโกรธมันเกิดขึ้นแล้ว เขาจะเอาชนะสิ่งนั้นได้หรือไม่ ไอ้พวกโจรผู้ร้ายที่มันมากระทำความเสียหาย มันไม่ได้คิดว่าเบื้องหลังมันจะเกิดอะไรขึ้นณที่บ้านของท่านเศรษฐีไกเชน พ่อ ไอ้ทองปอนหายไปไหนตั้งหลายวัน <laughs> พ่อครับผมกลับมาด้วยความสำเร็จและความร่ำรวยพ่อ ร่ำรวย แล้วก็จบลงด้วยการขอตังค์พ่อมึงอีกไหม เดี๋ยวพ่อมาช่วยร่วมมือ แล้วก็ แสดงละครกันสักฉากหนึ่งพ่อละครอะไรเดี๋ยวพ่อจะเข้าใจ <laughs> ลูกทำงานเพียงไม่ถึงนาที งอพอนานาว่าจะมีเงินล้าน แล้วทุกสำราญความสบายที่รออยู่ภายหลัง ลูกจะชี้แจงแจงให้การนี้ทางฟัง งอสิ่งที่หวังมันอยู่ไกล มีแต่ได้กำไร โบราณว่าน้ำเกลือ อันนี้เราลิตา แน่นอนนักสิ่งที่มี บอกว่าดียิ่งใหญ่ <laughs> พ่อเชื่อไหมว่าผมทำงานไม่ถึงสองนาทีรวมกับไอ้เปียกไอ้พูนแก้ว อาจจะได้เงินมาเป็นจำนวนสิบสิบล้าน มึงไปทำบ้าบออะไรมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะเว้ยแต่มันเป็นไปแล้วอะพ่อ <laughs> อันไอ้เปียกกรงนกเขาอยู่ไหน ฮะ กรงนกเขาอยู่ไหนอยู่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 คนนู้น ได้ตายแล้วกรงนกไอ้นู่นนุ่ยแต่ไม่นกมึงเอามาทำอะไร กั้งกั้งแมวนี่ เวเวลานอนกลางคืนแมวขึ้นนอนบนคอกูติดเครื่องจี้นะกูแต่ห้อง ไปทำอะไรกันมาพ่อ พ่อรู้จักยายแก่ที่ชื่อเสาที่อยู่ที่หมู่สิบเอ็ดไหมพ่อ ทำไม ยายเสาคนนั้นแกมีลูกบุญธรรมอยู่คนหนึ่งชื่อวาสนา ทีนี้วาสนาเป็นลูกบุญธรรมของยายเสาที่นำมาเลี้ยงถูกกระแสน้ำพัดพามาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว อืมแล้วทำไม เขามีประกาศจากนครรัตนาว่าถ้าใครมีเหรียญที่เป็นรูปของธรรมรงค์ สิ่งนั้นน่ะจะนำไปให้ทางราชการรัตนาน่ะถ้าเป็นของจริงจะได้ค่าตอบแทนเป็นสิบสิบล้านมึงรู้มาจากไหนเรื่องนี้แน่นอนนะพ่อแล้วผมไปขอซื้อมันไม่ขายพูดวิงวอนเท่าไหร่มันไม่ขายก็เลยตัดสินใจเข้าไปแย่งชิง มันมีการที่จะดื้อมันต่อสู้กันตามภาษาคนแก่ๆก็เลยให้ไอ้เปียกมันตบเล่นๆไปสี่ห้าที อโรตายว่าพลื้อไม่ใหญ่นู้ เวอเวออดีกัดกัดมือกูวะ ป้ากูช่วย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 เรียนเรียนกัดกัดมือแต่เมื่อใจก็ยังควันไม่ควันเนี่ยดักดีเดียมเหรอ ดักดักดีดีดีดักดีดีเดียมแต่แต่อง มึงตอบเกอไม่ไม่ใจตอบแล้วแบบว่ากูกูเอาคว้าคว้ามือมาจนหน้ากันนั่นแหละ แล้วได้มาแล้วยังอะของได้มาแล้วพ่อถ้าเขามาสืบมาซื้อมาหานี่พ่อต้องบอกว่าผมไอ้ทองปอนนี่ไม่ใช่ลูกของพ่อก็แล้วกัน บอกว่าผมเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดมาพ่อพูดเอาเองก็รู้ <laughs> ให้มันจริงเถอะไอ้เรื่องอื่นไม่สำคัญหรอก ท่านเจ้าของบ้าน ขออนุญาต ไปดูที่ใคร อ่ะ ช่วยกันแล้วปล้นปุ๊บจับปั๊บปิกนิกตำรวจมัดช่วยกว่า จ้าคุมเชี่ยวเชี่ยวลัง ขออนุญาตครับ ไปเปิดประตูดิเปียกไปเลยครับเปียก กูตำรวจไม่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 กลัวแต่ได้ท่านนายมากูกลัว แล้วเว้ยนายกับตำรวจเหมือนไม่ไม่เหมือนแต่ตำรวจใส่หมวกนายไม่ใช่ใช่อ๋อเออจริง ไปดูสิ พอขอบใจมากตะเลิงตะแกงปะแลงจะเตะจะไตตะเวไม่ใจจะโย มันบ้ากันจริงๆคนบ้านเราเนี่ย เออไม่ทราบว่าจะมารบกวนเวลาอะไรท่านหรือเปล่า คือพอดีมันเวลามันกระชั้นชิดก็เลยรีบมาตอนนี้ กลงนกก็ยังแควนอยู่โคนนุนปล้นดุนอุ่นพอดีนายมา เหรียญก็ยังอยู่ในกระเป๋า ไอ้เปียกก็เล่นไปอยู่ใจคาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูไม่งงถ้าตามเรื่องกลงแขวนอยู่โคนนุน แต่ไม่ทราบว่าคืออย่างนี้ท่านเจ้าของบ้านท่านคือเศรษฐีกระเชนใช่ไหมใช่ครับมีอะไรจะให้ผมช่วยเหลือก็ด้วยความเต็มใจอ่ะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากท่านอยู่ที่นี่เป็นคนที่อยู่ท้องถิ่นบ้านนาล่มท่านพอจะจำเหตุการณ์เมื่อยี่สิบปีผ่านพ้นได้ไหมว่าเด็กในแถบถิ่นนี้มีเด็กบ้านไหนบ้าง ที่ถูกกระแสน้ำพัดพามาแล้วก็มีผู้อุปการะเลี้ยงดูไว้เป็นเพศชายมีบ้างไหม โอ้มันเยอะสมัยนั้นมากเลยท่านเอ้ยมีเขาได้ทรัพย์สินเงินทองกันก็มีเป็นพวกสัตว์เลี้ยงก็มีเป็นเด็กทารกก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแล้วแล้วแล้วพอจะจำว่าที่ไหนบ้างไหม อะไรเยอะท้ายคนนู้น มันปรำจริงปรำเหลืองกลัวนายเมนพูดพูดแกตึ้งตึ้งปืนปืนเตือนกับปืนหลกช่องนี่เหมือนกันไม่ได้พี่ให้ได้ไปสักบอกจะเหมือนกันนะ ปืนเตือนกับปืนหลกช่อง เล่นเล่นวันนั้นนายก็ว่าก็ก็ก็จับแต่ไปเล่นเล่นกูเล่นรัมมี่ก็จับเออใช่ แต่เบลอปื้อปื้อนี่ เนี่ยอย่างเด็กคนนี้ลูกของผมนะครับก็เป็นเด็กที่ผมนำมาเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมถูกกระแสน้ำพัดพามาเหมือนสมัยก่อนผมไม่ชื่อก็ว่าทองปอนผมมีทองเอ่ออย่างนอกนี่ก็มีแต่ทองแบบเป็นลูกนี่ไม่มีพอได้เด็กคนนี้เหมือนได้ทองเป็นปอน เด็กคนนี้เหรอครับผม เขาตอนนั้นอายุสักสี่เดือนเห็นจะได้นอนอยู่บนเบาะสีแดงแล้วก็มีเหรียญตราอยู่เหรียญแต่ผมไม่ค่อยสนใจอะไรเขาเจ้าเก็บถือก็เล่นอยู่หายไปแล้วมั้ง เป็นเหรียญรูปรูปรูปเหรียญนั้นเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นกล้องนอกครับไอ้ยังไม่ถามปรำบะจักเกต เพื่อเพื่อใครไม่จับกูละอืม เป็นรูปแหวนเป็นธรรมรงค์อะไรขอให้ผมได้ดูสักหน่อยได้ไหม ยังยังอยู่หรือเปล่าล่ะลูก อยู่ครับพ่อ <laughs> นี่ฮะแต่เป็นแหวนธรรมรงค์ผมเล่นมันอยู่ทุกวันนะ <laughs> ดูรูปร่างเหมือนนักเลงตกลงเป็นเหมือนผู้หญิงครับผมเลี้ยงเหมือนผู้หญิงอะครับพ่อไปทำอะไรฮะคุณพ่อ ปัญญานักหน้าแหละ ให้ปั่นเลื่อยไม่เร็วป่านนี้แล้วก็ตายถูกไรแหละ เลื่อยออนแอนมันหัวในปอกเปรียก็ได้พูดพูดพูดแกหัวโลกไก่โอ้ไม่รอมัน เหรียญนั้นนี้แน่นอนที่สุดแล้วองค์ราชา องค์ราชาวงสุทินตอนนี้พระองค์ได้เจอองค์รัชทายาทแล้วเหรียญอยู่ที่นี่บ้านนู้นโดนปล้นเอาเถอะ นี่คือเงินสมนาคุณจากนครหลวงรัตนาสิบล้านบาทในฐานะที่ท่านมีสิ่งอันนี้ แล้วท่านจะนำไปเพื่ออะไรเอาเป็นประโยชน์ต่อทางราชการขอถ่ายภาพท่านเอาไว้ก็แล้วกันนะท่านชื่อเศรษฐีกเชนลูกชื่อทองปอน เออแล้วคุณทั้งสองด้วยเป็นพยานให้ด้วยนะ ขอถ่ายภาพไปด้วยลาก่อนขอบคุณมาก เฮ้ยเฮ้ยกูได้ใต้ใต้โรบแล้ว คนลังไม่พิษแล้วนะ ต้องไปตุกตองเทแล้วนะ <laughs> มึงอย่ากลัวเห็นไหมเห็นไหมพ่อความร่ำรวยมันมาในเสี้ยววินาที <laughs> พ่อครับพ่อของผมไอ้ลูกรักของพ่อไอ้ทองปอนนี่แหละลูกที่ดีหัวแก้วหัวแหวนของพ่อ นี่น้องสาวิตรีก็ไปไหนเนี่ยอย่าไปพูดถึงเด็กคนนี้ไม่น่าจะมาเกิดเป็นลูกเออไอ้ตัวดีอันตุ่มอย่างนี้ นี่แหละเปียกโบราณก็ว่าสอนลูกไอ้เป็นโจรนี่แหละนี่แหละ แม่กูกับปนันนี่แต่แรก นอนใจแรงไอ้ลูกก็ใกล้ทมแปนลังไม่ใจไกลเรียดไปหลักลวงมั่งอาจารย์ทำให้ลาดดู ใจกูว่าจะหลักละลวงลัง ไปลวงเอาเพื่อขึ้นได้แล้วแม่เออลูกจำแปนมันกลมลังพอรอมือโจบเลยแล้วเลยปอกมาแต่น้อยนุ จริงก็แล้วจีกมาแต่น้อยได้จริง คุณ